สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพาโชคนะครับ ก็ นะเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางแล้วก็ขยายต้น บอนเขาเรียกว่าบอนด่างนะครับบอนด่างสี นะเพราะว่าแต่ก่อนผมไม่รู้วิธีทำเนาะเอาดินมาใส่นะครับดินปลูกที่นี่มันพอมันไม่โดนน้ำมันแข็งตัว นะครับทำให้บอนสีมันเจริญเติบโตแล้วมันเหลืองมันจะไม่รอด นะเลยต้องขยายใหม่ นะครับ ก็เริ่มมันเลยนะครับก็ บอกว่าให้เอากากมะพร้าวใส่จริงๆเขาใช้ต้นเขาใช้ เขาเรียกว่าให้ใช้อะไรนะ มันจะอมความชื้นได้ดีหน่อย นะครับเป็นต้นเกี่ยวกันกับไอ้ ใบก้ามปูอ่ะใบก้ามปูหมักนะครับมันจะไม่ได้อมเพราะว่ามันจะไม่อม คือมันเวลามันไม่โดนน้ำดินมันก็ยังไม่แข็ง มันก็ยังร่วนซุยอยู่เขาบอกอย่างนั้น นะครับแต่เราก็ต้องหาวิธีทำนะครับ ก็ลองกระถางด้วยอันนี้ก่อน กากมะพร้าวนะครับหรือก็ใช้นั่นก็ได้ กากมะพร้าวหรือไม่ก็ ใบก้ามปูทีเดียวเลยก็ได้นะครับ กากมะพร้าวลงข้างล่างนิดนึงเพราะว่ามันจะได้ ดินมันไม่ไหลออกแล้วก็รักษาความชื้นให้กับดินในกระถางด้วย นะครับ ผมก็ใช้ดินร่วนๆอย่างเงี้ย นะครับ ก็เอาดินปลูกมาผสมกับกากขุยมะพร้าว นะครับ ดินมันจะได้ไม่แน่นนะครับเวลาเราลงต้นบอนด่างสี นะครับมันจะได้เจริญเติบโตได้เร็วหน่อย นะครับถ้าเป็นดินอย่างเดียวมันต้องเน้นน้ำไง ปกติเขาใช้ใบก้ามปูปลูกนะเขาบอกให้เอาใบก้ามปูมันจะทำให้ดินมันไม่แข็งตัวแล้วก็ มันจะร่วนซุยแล้วเขาจะแตกเจริญเติบโตได้ง่าย ก็คือเหมือนการเพาะเมล็ดเขาก็ให้ใส่ดินไอ้นี่เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเราค่อยเอาใบก้ามปูมาปิดอีกทีนึง นะครับอย่างเงี้ย นะครับ FC ดูใกล้ๆหน่อยจะได้เห็นชัดๆนะผิดถูกประการใดก็แนะนำได้นะครับสำหรับผู้ที่รู้นะ ผมก็ ศึกษามาแล้วก็หัดทำนะครับ ก็ยังไม่ถึงกับว่าเป็นมืออาชีพนะ ครับ ก็ยังปูปูปลาปลาอยู่นะครับก็ต้องอาศัยผู้ที่รู้แล้วมีประสบการณ์ นะครับ บอนด่างสีก็ ถ้าเขาเอาไว้ข้างล่างมันก็เจริญเสียดายนะครับ ก็เลยว่าเอามาใส่กระถางไว้เลยแล้วกัน นะครับแล้วก็เอาเขาไว้เข้าที่ร่มๆอะไรเงี้ย นะครับ เนี่ยนะครับ แต่ FC ส่งมาให้ก็ยังไม่ได้ ก็เอาลงดินไปเลย นะเอาลงดินไว้ก็เลยยังไม่ได้ ขยายแยก รายละเอียดแยกหน่ออะไรออกให้ FC เลย ทีนี้ก็เลยถือโอกาสแยกซะเลย นะครับก็ถือโอกาสแยก นะครับ เราก็จะเอาดินผสม เขาเรียกขุยมะพร้าวนี่ก็ได้หน่อย เดี๋ยวค่อยเอาไว้ในร่มนะครับนะ เพราะว่าเอาไว้ในแดดมัน จะไม่รอดนะครับมันจะไม่รอด นะครับ ก็จะใช้ดินที่ผสมขุยมะพร้าว นะครับ แล้วก็เอาใบก้ามปูมาปิดหน้าเขาอีกทีหนึ่ง นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับดินมันแข็งโอ้โหโป๊กเลยนะฮะ FC แข็งมากเลยนะแข็งมาก นะครับแข็งมากทำให้เขาไม่ ความเจริญเติบโตเขาช้ามากแล้วก็ต้นมันจะเสียหายนะครับ ต้องเอาเขาออกมาจากกระถางก่อน นะครับออกจากกระถางแล้วค่อยมา ลงดินใหม่นะครับมันแข็ง ดูสิครับแข็งโป๊กเลย นะครับโอ้โหดูสิ แล้วมันจะเจริญเติบโตได้ยังไงนะครับ ทีแรกก็ไม่รู้วิธีปลูกนะครับนะ ไม่รู้วิธีปลูกมันก็นี่แหละ นะครับผิดเป็นครู ไปดูมาถึงได้รู้ว่าโอ้ที่แท้เขาเลี้ยงอย่างนี้นี่เองบอนด่าง นะเขาไม่ให้ใส่ดินที่มัน แน่นนะครับที่มันแน่นๆคือรากเขาเดินไม่ได้ นะรากเขาเดินไม่ได้ เขาให้เน้นขุยมะพร้าวเยอะๆหรือก็ไม่กระใบก้ามปูซึ่งมันไม่สามารถจะแตก ซึ่งมันจะไม่แน่นเวลาเราไอ้นี่นะครับเวลามันแห้งแล้งมาอะไรเงี้ย นะครับ เขาบอกว่าให้เน้นขุยมะพร้าวเลย นะครับ ขุยมะพร้าวผสมดินปลูกนิดนึง นะครับให้เขาได้มีสารอาหารหน่อยเวลาเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรเงี้ยนะครับ แต่มันดีมันจะทำไม่ให้ หน้ากระถางนะแน่นนะครับ แล้วเวลาเขาแตกยอดแตกอะไรเงี้ยมันจะแตกง่ายเขาบอกมันจะรากมันจะเดินง่าย นะครับ ก็ไปดูข้อมูลมาก็เลยบอกโอ้ไม่ได้เลย นะครับเสียหายเสียหายนะต้นไม้ที่สวย FC ส่งมาให้โอ้โหแข็งเลยดูสิครับนู่นนะ FC ดูดินครับโอ้โหแข็งเลย นะ มันจะไม่เจริญเติบโตให้เสียดายครับ กว่า FC จะเลี้ยงกว่า FC จะส่งมาให้ได้โอ้โห นะครับ นี่เราก็ไม่ต้องเอาดินออกหมดนะครับต้องเอาดินหุ้มๆรากเขาด้วย นะแต่ว่าเราก็เอาออกพอประมาณ เนี่ยเห็นไหมครับรากเขาเดิน มันเดินไม่ได้มันแน่นมันแน่น นะครับเราก็ต้องเอามาเลี้ยงใหม่ นะครับมาเลี้ยงมาอะไรดูแลให้เขาใหม่ นะ นี่ก็ต้องจัดใส่กระถางใหม่เงี้ย นะครับเอาดินที่ผสมด้วยขุยมะพร้าวเยอะๆหน่อย นะครับ มันจะรักษาความชื้นได้ นี่ครับ เห็นไหมครับก็จะเบาเลยคันนี้ นะต้นใหญ่นั้นยังไม่ได้รื้อนะครับยังไม่ได้ย้ายเดี๋ยวจะกระจายอยู่นะครับบอนมันจะมีบอนอีกหลายตัว ซึ่งอยู่ในกระถางใหญ่ๆอย่างนี้นะครับนี่ แน่นมากเป็นดิน ปลูกนะครับเป็นดินปลูก ก็จะเอาออกมาใหม่เลยเอามาขยายใหม่นะครับ ดูครับรากมันเดินจนเต็มแล้วเนี่ย นะครับ รากเดินจนเต็มเราจะขยายมันได้อยู่โอ้หลายกระถางนะ เยอะเยอะเยอะ กระถางเราจะพอไหมเดี๋ยวผมไปดูแป๊บหนึ่งก่อน นี่ครับไปหาเก็บกระถางเก่ามานะ เก่าบ้างใหม่บ้างนะครับ อันนี้ใบไม่แพงนะ FC ไม่แพงครับนะตกใบละ10 บาท ใบใหญ่ๆใบละ10 บาทอันนี้10 บาทนี่ ใบอันนี้ใบละ7 บาท ใบใหญ่เนี่ยใบละ10 บาท นี่ครับ นะซื้อมา ถ้าไปซื้อที่ร้านเขาจะถูกหน่อย นะครับ คือมันเป็น ร้านเขาเรียกว่าร้านขายส่ง นะครับ เอามาเราก็เอามาพอดีเอามาใส่บอนสีซะเลย นะครับ เพราะว่าบอนสีอย่าใส่ดินแน่นแล้วก็อย่าเอาตากแดด นะครับอย่าเอาตากแดด ครับ ก็มีดิน ใส่ดินปลูกนะครับเป็นดินปลูกผสมขุยมะพร้าวเยอะหน่อย นะครับ เพราะว่าเขาจะได้ร่วนซุยง่ายๆ นะอันนี้ก็ไม่แพงครับขุยมะพร้าว ถุงละ10 บาท20 บาท นะครับ ขนาดชวนชมเราชวนชมเขาบอกว่าให้ใส่ดินก้ามปูอย่างเดียวเลย เขาบอกว่าชวนชมอย่าชวนชมนั้นอย่าเอาใส่ดินปลูกเขาบอก ให้ใส่ดินก้ามปูเพราะว่า หนึ่งรากเขาจะแตกง่าย นะครับเพราะว่าชวนชมมันเป็นตัวที่โชว์ราก นะเขาบอกว่าให้ใส่ดินก้ามปู นะครับ อันนี้เราจะเอามาปลูก ต้น บอนด่างนะครับ ต้องขยายบอนด่างนะครับขยายบอนด่าง ถ้าดินมันแน่นเขาจะไม่ขยายให้เรา เนี่ยครับเนี่ยดู FC ดูครับ มันเต็มจนจะเต็มยังไงแล้วอะนะครับ ก็ขยายออกมาทีละหัวมันเขาว่ามันเป็นหัว นะครับยังหาหัวไม่เจอ นี่มันเป็นหัวเห็นไหมครับมันจะแตกหัวออกมานะครับ มันจะเป็นหัวออกมาแล้วก็ต้องหาหัวเขาให้เจอ เนี่ยมันเป็นหัวอยู่ข้างล่างเนี่ยครับเนี่ย แบะออกมาเลยนะครับแบะออกมาเลย ดินนี้ก็ไปปลูกได้อยู่นะครับเอาไปปลูกได้ นี่ครับ ต้องหาหัวเขาให้เจอ เนี่ยเห็นไหมครับหนึ่งหัวอย่างเงี้ย นะ เนี่ยครับหัวเขานะครับแล้วก็เอามาใส่เลยหนึ่งต้นละ นะ ใหม่ๆก็จะ นั่นหน่อย มีโอกาสก็เลยทำซะเลย นะครับเดี๋ยวเวลาไม่ว่างก็โอ้โหงานไม่ว่างจริงนะ ถ้าเวลาว่างก็เร่งทำ นะครับ นี่ครับนี่เขาจะมีหัวต้องเอาหัวออกมาด้วยนะครับ เนี่ยเขาจะมีหัวติดมานิดนึง นะครับ ขยายบอนด่างไว้ครับนะ แต่ก่อนนี้บอนด่างนี่โด่งดังมากแล้วก็ทำให้หลายๆคนเป็นได้ถือเงินแสนนะ ไม่คิดว่าบอนด่างมันจะแพง นะครับเขาก็ปลูกทิ้งปลูกขว้างกัน นะครับมีช่วงจังหวะที่บอนด่างดังโอ้โหนะ เขาบอกว่าเงินแสนนี่แบบสะพัดเลย นะครับ เนี่ยเราต้องค่อยๆขยาย นะครับขยายออกมาอย่างนี้ เอาหัวออกมาด้วยนะครับนะ อย่าเอาแต่ต้นกับใบนะเอาหัวมาด้วย นะครับไม่ใช่กระสือนะครับ เสร็จแล้วครับมันจะเบาเลย พอกระถางมันเบาอ่ะเขาเรียกว่ามันจะง่ายต่อการเจริญเติบโต โอ้นี่ครับนะเอาหัวเขาออกมาด้วย นะอย่าให้เขาช้ำนะครับต้องค่อยๆทำนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำแรงนะครับมันล้มเองนะครับมันล้มเอง FC บอกว่าอย่าทำแรงมากไม่วางซะล้มตุ๊บเลยเขาเอียงครับ ไม่ได้มีตัวประคอง กดนิดนึงนะครับกดนิดนึงไม่ต้องไปกดแรงกดให้ เขาประคองรากให้อยู่ ก็เอาไว้ในร่มอันนี้นะครับไว้ร่มเดี๋ยวเขาก็ฟื้นเอง นะครับ เห็นไหมทำไปมากระถางหมด เอากระถางใหญ่เลยละกัน2ต้นนะครับเพราะมันยังมีต้นเล็กเดี๋ยวค่อยใส่กระถางเล็กเอายังมีต้นใหญ่อีก2เมล็ดไอ้2ต้นกล้านะครับ ดินเราจะพอไหมครับเหลืออีกถุงเดียวเองนะครับถุงนึงก็พอนะ ครับ เป็นดินปลูกนะครับเป็นดินปลูก ถ้าเอาดินปลูกอย่างเดียวเวลาถ้าเราไม่รดน้ำเรื่อยๆหน้าดินมันจะแข็ง นะครับ เพราะหน้าดินแข็งมันจะทำให้ต้นไม้ไม่เดินเลยคราวนี้ ต้องผสมขุยมะพร้าวนิดนึง ก็อีกสองเบี้ยนะครับสองเบี้ย ค่อยๆหักออกมาครับ นี่ครับแบ่งออกมา แล้วก็เอาลงดินไป นะฮะ กระถางน่าจะหมดนะครับ น่าจะพอดี นี่ครับโอ้โหได้หลายต้นเลยนะฮะจริงๆอ่ะยังเหลืออีกเยอะนะ แต่ว่า ของผมมันไม่เหมาะมันเขาเรียกว่าไอ กระถางมันไม่พอ นะครับกระถางที่เรามีมันไม่พอมันไม่มากพอตัวเล็กๆเราเอาใส่กระถางใหญ่ไว้ก่อนรวมๆไว้ก่อน ให้เขาได้แตกหน่อใหม่ก่อน นะครับเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน เดี๋ยวมีเวลาค่อยไปข้างนอกค่อยไปซื้อกระถางมาเพิ่ม ก็คิดว่าซื้อมา10 ใบก็น่าจะพอ นะครับ เนี่ยมันเหลือ ต้นอย่างเงี้ยครับนี่ นะครับ เดี๋ยวดูเขาจะมีเหลือกี่ต้นนะครับ นี่ครับ โอเคครับ FC นะครับ โอ้โห เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเป็นการจัดบอนสีขยายบอนสีนะครับ ก็สมบูรณ์สำเร็จแล้วนะครับสำเร็จแล้ว นะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ